สวัสดีครับ วันนี้ก็ปิ๊กมาปะกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือนะครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ เราก็มาดูแผนที่อากาศกันก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่ามีลักษณะของบริเวณความกดอากาศสูงนะครับ หรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแห้งนะครับ ก็ได้เข้ามาปกคลุมในส่วนของบริเวณประเทศไทยตอนบนของเฮานะครับ รวมทั้งภาคเหนือของเฮานะครับ ก็ทำให้ภาคเหนือของเฮานะครับ มีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ แล้วก็อาจจะมีฝนเรือลงเรือน้อยนะครับ เป็นฝนเล็กๆน้อยๆนะครับ ทางด้านซีกตะวันตกของภาคเหนือของเฮาบางจังหวัดตะอันนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยฝนก็ค่อนข้างน้อยนะครับ ในส่วนของรายละเอียดภาคเหนือตอนบนวันนี้นะครับ อากาศเย็นในตอนเช้านะครับ ก็อาจจะมีลมแห้งพ่องเป็นบางพื้นที่นะครับ โดยอุณหภูมินะครับวันพุธนะครับ ก็จะลดลงนะครับ สองถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับในวันนี้เองนะครับ ฝนก็เล็กๆน้อยๆนะครับ แถวแถวแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนนะครับ ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนวันนี้ได้นะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับ คาดว่าจะอยู่ที่ สิบแปด นะครับ ถึง สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนต่ำสุดวันพุธนะครับ อยู่ที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับสำหรับอุณหภูมิยอดดอยนะครับ ภาคเหนือตอนบนวันนี้นะครับ ก็มีอากาศหนาวนะครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบหก องศาเซลเซียสครับภาคเหนือตอนล่างนะครับ อากาศเย็นในตอนเช้านะครับ กับมีลมแห้งนะครับ อุณหภูมินะครับ วันพุธก็ลดลงไป สองถึงสาม องศาเซลเซียสนะครับ วันนี้เองภาคเหนือตอนล่างก็มีฝนเล็กน้อยนะครับ แถวแถวตากกำแพงเพชรนะครับ อุณหภูมิสูงสุดวันนี้นะครับ อยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดวันพุธนะครับ อยู่ที่ สิบเก้า นะครับ ถึง ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสครับ ยอดดอยนะครับ มีอากาศหนาวนะครับ โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ถึงสิบหก องศาเซลเซียสครับ ในระยะนี้นะครับ ภาคเหนือของเฮานะครับ ก็มีอากาศที่หนาวเย็นขึ้นในหลายพื้นที่นะครับ อย่างไรก็ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันโดยนะครับ หากมีข้อสงสัยสอบถามพยากรณ์อากาศนะครับ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ก็โทรมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ วันนี้ก็ขอจบรายงานพยากรณ์อากาศเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน